เยอะนะสี่ตันอ่ะ
ข่าวจากชมรเชียงใหม่ ในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีแตงโมไร้สารพิษกว่า สี่ ตัน จากอุดรส่งมาถึงเชียงใหม่ค่ะ ให้ชาวภูผาฟ้าน้ำและญาติธรรมชาวเหนือได้รับประทานกัน เป็นแตงโมไร้สารพิษจากครอบครัวพ่อหนูใจสูตรชัย คุณพ่อของพี่คทาชร ศิษย์เก่าสัมมาสิกขาสันติอโศก ซึ่งเป็นญาติธรรมจังหวัดอุดรค่ะ มีวัฒนธรรมของครอบครัว ที่จะปลูกแตงโมมาทำบุญ แจกจ่ายให้แต่ละพุทธสถานของชาวอโศกทุกปี บนเนื้อที่ ยี่สิบสี่ ไร่ ปีนี้ได้ผลผลิตกว่า ห้าสิบ ตัน ซึ่งถือว่าได้ผลดีค่ะ เพราะการบำรุงดินและใส่ปุ๋ยอินทรีย์ตรางอกงามค่ะ ที่น่าประทับใจคือทางเจ้าภาพได้ปลูกให้ เก็บให้ และขนส่งให้ฟรี ชาวภูผาฟ้าน้ำขออนุโมทนาค่ะ